หมุนเวียนเปลี่ยนไป เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็พอใจ เดี๋ยวก็ไม่พอใจ นี่แหละ แต่ทุกคนเรา ก็อยากจะแสวงหาแต่สิ่งที่พอใจ อยากจะได้แต่ในสิ่งที่สบายใจ บางครั้งบางคราว บางทีมันก็ไม่มีให้ มันก็ไม่สมดั่งใจ ท่านจึงเรียกว่ามันขัดใจ มันขัดใจ มันไม่เป็นที่พอใจ มันไม่สบายใจ มันก็เลยทุกข์ใจ มันก็เลยเป็นปัญหา ดังนั้นในโลกเรานี่มันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ เป็นมาแล้วตั้งนาน ก่อนที่ ศาสดาจะเกิดอีก ก่อนที่เราจะเกิดอีก เป็นมาแต่พร้อมกับ มนุษย์ คนแรกนั่นแหละ มันเกิดขึ้นมา มันก็เป็นอย่างนี้มา ตลอดกาลนานนั่นแหละ เอ่อ เมื่อมันเป็นมาอย่างนี้ เอ่อ ตอนแรกๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ทุกข์อยู่คนเดียวมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เอ่อ แต่พอมันมีหลายคนขึ้นมา มีชุมชนขึ้นมา เอ่อ มันเกิดขัดใจกัน เอ่อ ขัดใจคนเดียว โมโหอยู่คนเดียว ชกต่อยต้นกล้วยต้นอะไรไปมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก อืม แต่มาโมโหให้กันนี่แหละ มันชกต่อยกัน เบียดเบียนกัน ทะเลาะกัน เห็นแก่ตัวไป มันก็เลยเป็นปัญหาของโลก อืม เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เอ่อ ต่อมาเขาเรียกว่ามี มีผู้มีปัญญา เป็นผู้มีเมตตา เกิดขึ้นในใจ เห็นความทุกข์ของ ผู้คน เห็นการเบียดเบียนของผู้คน เห็นการเอาเปรียบของผู้คนมากขึ้น มันก็รู้สึกไม่สบายใจอีกเหมือนกัน และแต่ในตัวของตัวเองก็มันก็มี ความรู้สึก ที่มัน เขาเรียกว่าเป็นตัณหา เป็นความอยาก เป็นความโลภ เป็นความหลง เป็นความ ทุกข์ เป็นความเมตตา เป็นความอะไรมันเกิดขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็เลย ได้ ข้อคิด ได้สติ ได้ปัญญา อยากจะเห็น โลกนี้มันอยู่ด้วยกันความ อยู่กันด้วยความสุข ด้วยกัน ด้วยกันด้วยความสงบ เพราะว่าได้เห็นความสุขเห็นความสงบที่เกิดขึ้นกับตนแล้ว มันสบายใจ มันมีความสุขใจ มันมีความเย็นใจ มันมีความปลอดภัย เอ่อ อยู่ด้วยความปลอดภัย ถ้าเราจะปลอดภัยอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ สบายใจอยู่คนเดียวมันก็ไม่ถูก มันก็ถูกอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาบอกความ ความสงสารมันก็เกิดขึ้นมา ความเมตตามันก็เกิดขึ้นมา ความกรุณาอยากช่วยเหลือมันก็เกิดขึ้นมาในใจของผู้ มีเมตตาธรรม ของผู้มีปัญญาอยากจะเห็นโลก มันสงบ เพราะว่าดูโลกแล้วเนี่ยมันยิ่งคนมากเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งมาก มันมีทั้ง การบ้านการเมืองการวัดเข้ามาก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก การเมืองเขาก็ เป็นไปอย่างที่เห็นนั่นแหละ การบ้านเขาก็โอ้ ยิ่งปัญหาเยอะเดี๋ยวนี้การบ้าน เดี๋ยว ครอบครัวนั่นเดือดร้อนครอบครัวนี้เป็น เบียดเบียนครอบครัวนั่นคนนี้เบียดเบียนคนนั่นคนนั่นเบียดเบียนคนนี้อยู่ แม้แต่ คู่ครองก็แย่งกันแม้แต่สมบัติก็แย่งกัน แม้แต่ความ เป็นความอิสระความเป็นใหญ่ มันก็ยังแย่งกัน คนเรามันเกิดมาก็เรียกว่ามี กินมีกามมีเกียรติ เกิดมาทีแรกมันก็แสวงหาการกินก่อน มัน พอกินอิ่มแล้ว มันก็เกิดกาม เกิดกามเกิดติดใจ เกิดราคะเกิด พอใจในรูปรสกลิ่นเสียง ก็อยากได้มากๆเข้าก็แข่งแย่งกัน การแข่งแย่งกันมาสะสมไว้มันก็เกิดโลภะเกิดความโลภขึ้นมา มีคนแข่งแย่งก็เกิดโทสะมาไม่พอใจก็ผลัก ใสไป อะไรก็มันก็ เกิดมาตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละ เรียกว่ามีกินมีกาม พอกามสมบูรณ์ มันก็อย่าแสวงหาไปอีกไปหาเกียรติ อยากจะมีหน้ามีตาอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะ ให้คนนับหน้าถือตาอยากจะมีข้าทาสบริวารอยากโอ้มันอยากไม่มีที่สิ้นสุด พระศาสดาก็บอกว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้มันหาความสงบได้ยาก มันหาความปลอดภัยได้ยาก มันหาความสุขได้ยาก เอ่อ ฉะนั้นท่านก็หาวิธีทางออกให้ คนที่อยากจะสงบ ก็ต้อง เอ่อ สลัด ความรู้สึกในใจบางสิ่งบางอย่างออกไป ความที่ อยากโน่นอยากนี่ก็ต้องให้มันลดคอยลดลงไป อย่าให้มันมาก ให้มัน พอประมาณ เรียกว่าพอสายกลาง ให้เอาแต่พอปานกลาง น้อยเกินไปก็ลำบาก มากเกินไปก็วุ่นวาย ฉะนั้นเดินสายกลางให้มันพอดีพอดี การนี้มันพอดีกับใครล่ะ พอดีแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันอีก พอดีกับเรานั่นแหละ เออ บางคนเขาที่มีศักยภาพมาก เหมือนกับคนที่มีกำลังมากนะ เขาก็สามารถที่จะแบกได้มาก อืม แบก ได้เต็มที่ อืม เขาก็ไม่หนัก แต่ถ้าเราไปแบกอย่างเขาก็ไม่ไหว บางคนมีแรงน้อย ก็แบกได้นิดหน่อย ไปแบกมากก็ไม่ได้ เออ ถ้าเรายังเราไปแบก โอ้ มันเบานิดเดียว แต่ว่าคนแรงน้อยไปแบก โอ้ หนัก อย่างนี้แหละ ก็เลยว่าต้องให้มันพอดีกับแรงของตัวเอง ความเป็นอยู่ การแสวงหาก็เหมือนกัน แต่ให้มันพอดีกับความรู้สึกของเรา กับแรงของเรา กับสติปัญญาของเรา เขาเรียกว่าเดินสายทางสายกลาง คำว่าสายกลางก็คือมันพอดี ของเราไม่เดือดร้อนจนเกินไป ไม่วุ่นวายจนเกินไป อ่า ไม่ โลภจนเกินไป ไม่ขาดแคลนจนเกินไป เรียกว่ามันพอดีพอดี มีพออยู่พอกินพอใช้พอสอย เอ่อ ก็มีเหลือเก็บบ้าง อืม ไว้แจกแบ่งบ้าง เอ่อ มันก็พอดี เออ มี เรามีปัญญากว่าคนอื่น เราหาได้มากกว่าคนอื่น เราก็ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง แบ่งใครแหละ แบ่งคน ใกล้ชิดติดเคียงนั่นแหละ อ่า แบ่ง อ่า ญาติพี่น้อง อืม คนข้างบ้านนั่นแหละ เอ่อ เพื่ออะไร เพื่อว่า เราจะได้พึ่งพาซึ่งกันและกัน เราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอ่อ เรามีเขาไม่มี แล้วก็แบ่ง เขามีเราไม่มี เขาก็จะได้แบ่ง เออ มันก็รู้จัก ก็เรียกว่ารู้จักเป็นอยู่ให้ปลอดภัย ถ้า รวยอยู่คนเดียวมันไม่ปลอดภัย อ่า เดี๋ยวคนไม่มีมันก็จะมาแย่ง อ่า มันปัญหาของมันน่ะ อืม ถ้าเรารู้จักแบ่ง เออ มันก็ ไม่มาแย่ง เอ่อ มันมีกินแล้วมันก็ไม่แย่งหรอก เพราะว่าที่มันแย่ง เพราะว่ามันไม่มีกิน มันหิว ถ้ามันจะหาเหมือนเรา มันก็หาไม่เป็น มีปัญญาน้อย หาไม่ได้ มันก็เลยต้องขาดแคลน มันก็ต้องหาวิธีไหนแหละที่มันจะได้ มันก็ต้องหาไปหา การค้ามันก็ค้าไม่เป็น ไปทำเอาก็ทำไม่เป็น มันก็เห็นอยู่ในกระเป๋าเรานั่นแหละ มันก็อยากได้ เออ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันก็หาเอาในธนาคารโน่น โอ้ มัน <laughs> เออ ใครมีฝากไว้เยอะๆก็ระวัง ระวังเขาจะเอาไป อืม อย่าไปโลภมาก เวลาเขาเอาอะไรมาล่อ ก็อย่า อย่าไปหลงกล อืม อย่าไปอยากได้ บางทีมันก็มาในรูปแบบต่างๆ บางทีมันก็เอาอะไรล่ะ เอาลอตเตอรี่ปลอมมาขายให้ในราคาถูกๆ อยากได้ก็ซื้อเอา <laughs> พอไปขึ้นก็อ้าวขึ้นไม่ได้อีก อืม มันก็มีหลายรูปแบบนะ ไอ้ความโลภของคน เขามีปัญญาในการหาทางลัด อ่า ไม่ได้เหมือนเรา เราเป็นคนซื่อสัตย์ก็หามา โดยทางตรง โดยมาทางเรียกว่าตามขั้นตอน เขาก็จะหาแบบลัดขั้นตอน เขาก็หาเอาเลย เอาที่มันเป็นทรัพย์อยู่แล้ว ดังนั้นชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีคนมากขึ้น มันก็เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอาเปรียบซึ่งกันและกัน เห็นแก่ตัวมากขึ้น ท่านก็จึงมีคำสอนพระพุทธเจ้า พระศาสดา ก็อยากให้สัตว์โลกทั้งหลายนี่อยู่กันด้วยผาความผาสุก ถ้าเขาก็ผาสุก เราก็ผาสุก มันก็สบายใจ นอนก็หลับ ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องหลับหลับตื่นตื่น เออ แต่จะทำยังไงล่ะ แต่จะให้คนทุกคนมาคิดเหมือนเรา มันก็ไม่ได้ เออ เพราะว่าต่างคนต่างเกิด ต่างคนต่างมีจิตวิญญาณ ต่างคนต่างสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน อืม พ่อแม่ ก็เป็นเหตุอันหนึ่ง ปู่ย่าตายายก็เป็นเหตุอันหนึ่ง ตัวเองก็เป็นเหตุอันหนึ่ง แล้วแต่ใครจะได้รับสิ่งแวดล้อมชนิดไหนมา ดังนั้นสิ่งแวดล้อมมันเป็นเหตุแล้ว มันก็มีสิ่งแวดล้อมอีกชนิดหนึ่ง คือการศึกษา การเรียนรู้ การทำความเข้าใจ เออคนที่พอมีสติปัญญา ก็จะรู้จักสังเกต รู้จักพิจารณา รู้จัก ทำความเข้าใจในเหตุใกล้เหตุไกล ในความเป็นไปเป็นมาของ โลกของคนของสัตว์ หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเรารู้จักทำความเข้าใจเนี่ยก็จะเห็น เห็นความจริง ความจริงของโลก ความจริงของคน ความจริงของสัตว์ ความจริงของจิตใจ จิตใจนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ อย่างน้อยๆก็ให้เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ต้องไปเพ่งเล็งผู้อื่น ไม่ต้องไปสนใจผู้อื่นมาก เพราะส่วนมากคนเรานี่ก็จะมักจะไม่มองตัวเอง เพราะว่า ไอ้ขนคิ้วตัวเองนี่จะไม่เห็นหรอก ของที่ อยู่บนหัวตัวเองก็ไม่เห็นหรอก แต่จะไปเห็นหัวคนอื่น ไปเห็นความ การประพฤติการปฏิบัติของผู้อื่นมากกว่าเห็นตัวเอง ฉะนั้นในทางศาสนาก็จึงให้หันมาดูตัวเองให้มาก ดูสัก อย่างน้อยๆก็ สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูผู้อื่นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็จะได้เห็นชัดว่า เออ เรานี่มันก็ มีจิตมีใจมีร่างกาย จิตใจมันก็มีความคิด มันก็มีความจำ อืม มันก็มีความรู้สึก เออ อ่า มันมีความรู้สึก เป็นยังไงบ้าง มันก็มีความรู้สึกก็ อ่า สุขใจ ทุกข์ใจ พอใจ ไม่พอใจ สบายใจ วุ่นวายใจ มันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ ทุกคนมันก็เป็นเหมือนกัน เอ่อ แล้วเรา ก็สาวหาเหตุของความสุขใจมันอยู่ตรงไหน มันคืออะไร สาวหาเหตุของความ ทุกข์ใจ มันเกิดจากอะไร สาเหตุอะไร มันเป็นมายังไง อ่า เราแก้ไขได้ไหม เออ เหตุอย่างนี้ บางอย่างมันก็แก้ไขได้ บางอย่างมันก็ ต้องยอมรับความจริง ต้องยอมรับความเป็นไปของมัน บางอย่างมันก็เหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ บางอย่างมันก็รักษาได้ บางอย่างมันก็รักษาไม่ได้ บางอย่างก็ต้องยอม เจ็บยอมทน อ่า มันก็ต้อง ทำความเข้าใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ อ่า เหมือนคนบางคน เหมือนลูกบางคนนั่นแหละ อ่า ลูกเราเกิดจากเราแท้ๆ บางทีมันก็ยัง ได้ใจบ้าง ไม่ได้ใจบ้าง อ่า สอนได้บ้าง สอนไม่ได้บ้าง เออ มันก็เป็นอย่างนี้นั้น อ่า เขาเรียกว่ามันไม่แน่นอน เขาเรียกว่าอยู่ภายใต้ อนิจจัง ความไม่แน่นอน เราจะบอกว่า เอ๊ะ คนนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ เออ มันน่าจะได้อย่างนั้น น่าจะได้อย่างนี้ อันนั้นมันเป็นความคิด มันเป็นการปรุงแต่ง เออ เราไปจำมา เออ พ่อแม่เขาก็ดี ลูกเขาทำไมไม่ดี เออ ไปจำมา บางทีมันพ่อแม่มันก็คนละจิตใจ เออ เขาก็ต่างคนต่างมาต่างเป็น นั้นเรามาพิจารณาให้เห็นความจริง ความจริงก็คืออย่างที่มันเป็นนั่นแหละ อ่า ไม่ใช่อย่างอื่น อย่างที่มันเป็นที่มันไม่แน่นอน เออ มันก็เปลี่ยนไปได้ บางคนคนนี้มันไม่ดีมาแต่ต้น อ้าว มันมาดีท่ามกลางก็มี อ่า บางคนมันท่ามกลางก็ยังไม่ดี มันไปดีเอาปลายมือก็มี ตอนแก่ตอนเฒ่าตอนชราแล้วมันเป็นคนดีก็มี อ่า บางคนมันดีมาตั้งแต่เกิด โอ้ย มัน เออ ไอเด็กคนนี้มันหู้ มันรู้ มันฉลาด มันทำอะไรดูหมดดีหมดทุกอย่าง อ่า พอโตมาไปคบเพื่อนหาเพื่อนไปเรียนหนังสือไปอะไรมากลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมาก็มี เออ มันเขาเรียกว่ามันไม่แน่นอน มันจะไปเอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ เราอย่าไปยึดมั่น เขาเรียกว่าอย่าไปยึดมั่น ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นจนตายจนตลอดชีวิตหรือตลอดไปไม่ได้ มันต้อง ให้ยึดเอาความดีและความถูกต้อง ความสงบสุข ความปลอดภัย ไว้ในใจของเราให้ได้ เออ เหตุการณ์หรือว่าอารมณ์ อารมณ์คือเหตุการณ์นั่นแหละ มันเปลี่ยนไปได้ แต่ว่าใจของเรานี่ต้องระวังอย่าให้มันเปลี่ยนไป ถ้ามันจะเปลี่ยนก็ให้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันมีความสุข มันมีความสงบ มันมีความปลอดภัยนั่นแหละ เออ ถ้ามันเปลี่ยนไปในทิศทางนั้นก็พยายามให้มันรักษาเอาไว้ให้มันเพิ่มขึ้น เออ แต่ถ้ามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดี เราก็ต้องแก้ไขก็ต้องหักห้าม แล้วก็ต้องฝึกดูนั่นแหละ จึงจะรู้ เอ่อ ใจของเราเนี่ยมันเป็นยังไง มันคิดอะไรบ้าง มันคิดถูกมันเป็นยังไง คิดผิดมันเป็นยังไง คิดแล้วสบายใจเป็นยังไง คิดแล้วมันปลอดภัยเป็นยังไง คิดแล้วมัน สงบเป็นยังไง คิดแล้วมันวุ่นวายมันเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเราเข้าใจมัน เข้าใจมันเราก็จะแก้ไขได้ โอ้ มันคิดขึ้นมา โอ้ย มันไม่สบายใจเลย วุ่นวายใจ นะ เลิกดีกว่า ไปคิดอย่างใหม่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจิต เปลี่ยนใจ ถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ เขาก็เรียกว่าให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หยุดคิดสักพักหนึ่ง มาอยู่กับปัจจุบันหยุดคิด ความคิดนั้นมันใช้ไม่ได้ ก็หยุดคิดมันซะ การที่จะหยุดคิดจะหยุดยังไงล่ะ ก็หาอารมณ์ที่มันเป็นกลางๆให้มัน อารมณ์นั้นคิดไปแล้วมันวุ่นวาย ก็มา ดูลมหายใจ ดูอารมณ์ที่มันเป็นกลาง ที่มันเข้ามันออกอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะ มันจะไม่วุ่นวาย เพราะอารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์ แห่งความว่าง อารมณ์แห่งความเป็นจริง อารมณ์แห่งความสงบ ถ้าจิตใจของเราอยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันจะไม่เป็นพิษเป็นภัย มันจะไม่เป็นปัญหา มันจะสบายใจ มันจะสงบใจ พออยู่ได้นานๆ พอเห็นประโยชน์จากมันแล้ว เห็นคุณค่าของมันแล้ว มันจะอยู่เอง มันจะไม่อยากไป คิดอย่างอื่นเองมัน แต่ตอนแรกๆก็ฝึกยากหน่อย เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราก็ เคยได้ดั่งใจ เคยคิด ไปทั่ว เคยไม่เคยมีหลักเหมือนกับ วัว ป่าควายป่าที่มันไม่เคยถูกถูกผูกนั่นแหละ มันได้ไปตามปรารถนามัน อยากไปไหนมันก็ไป บางทีมันก็ไปให้เสือกินบ้าง ไปให้จระเข้กินบ้าง บางทีมันก็ชนกันเองบ้าง เออ บางทีมันก็ <laughs> มีที่ทุ่งหญ้าดีบ้าง ไปที่แห้งแล้งบ้าง เออ นั่นแหละใจที่มันไม่ได้ผูก แต่ถ้าหากว่าใจที่มันมีเจ้าของ อ่า อะไรว่า เจ้าของก็คือผู้รู้ ผู้รู้ก็เอา สติคือเชือก เอาผูกไว้กับหลัก คือลมหายใจ ลมหายใจก็เสมือนหลัก ผูกเอาไว้ เอาสติผูกเอาไว้ เจ้าของคือผู้รู้ คอยดูคอยสังเกตว่า เออ ผูกมันอยู่ปกติไหม มัน คล่องเชือกมันจังมัน มีหญ้าไหม มีน้ำไหม ก็ดู ถ้ามันอยู่กินปกติสบายๆก็ปล่อยมัน แต่ถ้ามัน เอ่อ มันพันหลักจน ดิ้นไม่ได้ เดินไม่ได้ เราก็ต้องไปแก้ไขมัน เหมือนกับเราอยู่กับลมหายใจ ถ้ามันฮึดฮัดฮึดฮัด ถ้ามันรู้สึกวุ่นวายก็เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนอิริยาบถ รู้จักเปลี่ยนจาก นั่งไปเดินซะบ้าง ไปทำโน่นทำนี่บ้าง ให้มันคลาย อย่าให้มัน เกิดอาการเครียด ให้มันเกิดอาการ เป็นปัญหา ฉะนั้นผู้รู้ คือ พุทโธของเราเนี่ยใจของเราที่เป็นผู้รู้ต้องให้มีมีผู้รู้ขึ้นมาสร้างผู้รู้ขึ้นมาสร้างความเข้าใจขึ้นมา เขาเรียกว่ามีปัญญาเขาเรียกว่าผู้รู้ก็คือปัญญานั่นแหละ ปัญญาจะคอยสังเกตคอยสังกาคอยพิจารณาคอยทำความเข้าใจ ไปเรื่อยๆนี่มันก็จะเห็น เห็นคุณเห็นโทษเห็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ของแต่ละ นาทีวินาทีของการดำเนินชีวิต การเป็นอยู่ของเราเนี่ย มันก็จะได้สุขทุกๆวันทุกเวลานาที จะได้ไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องนั้นเครียดเรื่องนี้ เดี๋ยวไปดูข่าวโน่นก็อุ้ยมันวุ่นวายไปเครียดกับมัน เดี๋ยวคณะโน้นเดี๋ยวกลุ่มนี้เดี๋ยวลัทธิโน้น <laughs> เดี๋ยวอาจารย์นั่นโอ้วุ่นวายไปหมดเลยเออถ้าเราดูไม่เป็นนี่วุ่นวายแน่ แต่ถ้าเราดูเป็นก็ได้ปัญญาอยู่หรอกก็รู้สึกว่าเออเออโลกนี้มันก็มีหลายอย่างนะมันสนุกดีเหมือนกันเว้ย <laughs> เห็นเห็นแล้วก็ <laughs> กลุ่มโน้นทะเลาะกันแม้แต่ทนายมันก็ทะเลาะกันเหมือนกัน <laughs> เออมันสนุกดีเว้ยว่ะ เออมันหาความสงบใส่หัวมันเองไม่เป็นเลยวะมันถึงอยากจะชนะคนนั้นอยากจะทะเลาะกับคนโน้น เออทั้งๆที่บางทีมันก็ดูมันเหมือนกับมีมันมีความรู้อยู่แต่ว่าความรู้ของมันก็หา หาเรื่องใส่หัวเจ้าของเหมือนกันเออ <laughs> เราดูแล้วก็สนุกไปกับมันอยู่หรอก <laughs> เราไม่เครียด ดูแล้วไม่เครียดไม่เป็นไร <laughs> แต่ถ้าดูแล้วเครียดนี่เลิกดูดีกว่า <laughs> ฮะ อย่าไปหาเรื่องเครียดให้เจ้าของ <laughs> อ้าว ละพร